Welcome to Hong Kong. One day trip in หนานปิง
เรามาพายุ
ไฮยู
ผ่านวันตรุษจีนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลาแบบนี้หาที่เที่ยวหลังตรุษจีนกัน เรามีที่จะแนะนำเพื่อนๆสายมูกันครับ ด้วยที่พวกเราได้ไปไหว้พระขอพรกันบนยอดเขา เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนไปลุยงานกันใหม่อีกครั้ง ใครมีโอกาสก็ลองมาทำบุญไหว้พระขอพรกันที่นี่ครับ วัดนอนปิงฮ่องกง ลองไปชมภาพบรรยากาศที่พวกเราเก็บมาฝากกันครับ ไป
เป็นรั้วกั้นอะไรเงี้ย
ไม่หรอกมันแค่รูนะเพราะว่ามันเป็นแค่เหล็กรูแล้วก็
ดู
เป็นไฟนี้เป็นไฟธรรมดา
อ๋อ
LED อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่จอใดๆอะ
อ๋อ
หลอกการหลอก
หลอกนึกว่าใช้ LED
เออ
แต่
เออเห็นแล้วกูก็หนาวแล้วเนี่ยทำยังไงล่ะทีนี้
เออ อ้าว การขึ้นรถเนี่ยมีให้ทั้งแจกจ่าย อะไรก็ได้อาลีเพย์ก็ได้จ่ายเงินสดก็ได้ จ่ายบนรถ ป้ายตรงนี้บัสรูท บอกรถ A35 ให้เดินไปทางนู่น
ไหนก็ไปลง
บอกทางขวานู่นนะทาง
จากตรง terminal นะครับ เราก็เลือกเดินทางโดยใช้รถบัส เมื่อดูจาก Google แล้ว การไปหมู่บ้านนอนปิงจะต้องไปขึ้นรถที่ท่ารถตรงห้างที่ชื่อว่า City Gate ก่อน เรา search หาข้อมูลจนได้ข้อมูลว่าให้นั่งรถ A35 เพื่อไปที่ห้างนี้ก่อน หรือจริงๆแล้วจะเป็นสาย S64X N35 หรือ N30 ก็ได้นะ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ก็ยืนรอแต่ A35 นั่นแหละครับ คันไหนมาก่อนก็ไปได้นะ ไปยืนรอกัน
กรุณายืนให้ถูกต้อง
ถึงแล้วครับ City Gate Outlet ที่นี่จะเป็นห้างใหญ่ของลดราคาเยอะมาก และจะเป็นจุดรวมของการเดินทางขนส่งสาธารณะหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ทั้งรถทัวร์รถไฟต่อเข้าเมืองไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ หรือคนในเมืองจะไปสนามบินก็จะมาที่นี่ครับ คนจึงเยอะเป็นพิเศษแต่เช้าเลย เช้าๆแบบนี้ก็ขอกินมื้อเช้าที่ฮ่องกงกันสักหน่อย ไปหาอะไรกินกันครับ
เมนูอาหารเช้าวันนี้เช้าแรกที่ฮ่องกงของเรา จิ้มจิ้ม อันไหนอะ มีสอง item
อันนี้คืออะไรวะ
อะไรวะ
นี่คืออะไร ทำไมไม่หรอ ไม่หลังฝั่งเรา
นี่กูต้องทำไงกับมันก่อน กูเอายื่นไปยื่น
ไอ้นี่ไม่ต้องเขียนเลย นี่คือ order number
อ่า โอเค
นี่คืออะไรวะเนี่ย
พอก่อน
Safety beef
ถ่ายลงไปน่ะ
beef beef
เออเหมือนอันแรกที่กูจะกินน่ะ
ที ที
confirm credit card เฮ้ย มีบัตรที่แขนแล้วครับโอ้
สวัสดีครับ
เสื้อตัวใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้ เสร็จแล้วเหรอ โอ้
ดูซิ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ย เยี่ยม ไปรอ
จะไป Japan จะไป
ไป
ฮ่องกง
เอเชียนะ อ่ะแล้วก็มารอรับตรงนี้ ตะดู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  ตัวอะไรก่อน412เย่พอ
เอ๊ะ
มันคือโจ๊กน่าจะโจ๊กไก่นะโจ๊กไก่ใส่ไข่เชี่ยวหมา ไข่เชี่ยวหมา
ไข่เชื่อมา
อันจริงเป็นภาษาจีนมันเชี่ยวหมาอะไรสักอย่างนะแล้วก็ซาลาเปาไส้อะไรไม่รู้ไหนมาแบะดูดิ ไส้หมูแดง แล้วก็ขนมจีบกุ้งปลาทูที่ พร้อมกับแล้วก็กาแฟอร่อยสุด เดี๋ยวยังกินไม่ครบเลยบอกกาแฟอร่อยสุดแล้วกู
เออ
อ่ะไปดูของคุณซิของคุณอะไรเนี่ย
เออเป็นเด็กหอกิน มาม่าแต่เช้า เอ๊ะ
เช้าอะไร
ตับ
มื้อแรกที่ฮ่องกง
อะไรฮ่องกง
พอได้อยู่
เออคุณเคย
คุ้นเคยแต่จืดๆหน่อยนะ
เออไม่มีซอสเหรอครับ
อร่อยอยู่อะ
แล้วทำไมคุณไม่ใส่ซอสล่ะครับ
ลองแบบธรรมชาติคลาสสิกคลาสสิก
โอ้โห นี่คือการเข้าห้องน้ำที่ฮ่องกง
ครั้งแรก
ครั้งแรกหรือว่าประเทศจีน
ไม่ถ้าไม่นับ airport อะนะ
อ่ะ นี่คือมึง ฉี่ป่ะ
มีบางอันมีอึอยู่ในโถด้วย
มีคนว่า ป่ะ ไม่มี
นี่ขนาดว่าคุณมีกุญแจอยู่ดอกนึง
ดู หนึ่งห้องโอ้ไอ้ที่
เข้าไปเข้าไป ไอ้ห้องนั้นมีอ้วกด้วย
ห้องนี้ยัง
ห้องไหนไม่รู้
โอ้โหอ่ะห้องนี้โอ้โหฝาแตก มีอะไรอยู่ข้างในโถ ตรงนี้มีอ้วกอยู่อื้อหือ ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็เพราะเหตุผลนี้เขาจะดูต้องล็อกกุญแจไว้
มีกุญแจด้วย
แต่พอเราเป็นลูกค้าเขาก็เลยให้กุญแจมาบอกว่าห้องน้ำอยู่ไหนดีนะแม่งไปถามเขาตอนแรกไม่ทะเลทะล่าเดินหาเอง
อ่า
ไปถามห้องน้ำอยู่ไหนเขาบอกนี่ไงไอ้ตะขี้ขี้ขี้เหี้ยอะไรวะ
เออ
<laughs> ดูหัวเราะอะไรกูวะไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ยแต่แบบจะไปห้องน้ำต้องเอาคีย์ไปด้วยนะ
เออ
แล้วก็เดินมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาไขล็อกเองนี่ห้องน้ำก็ประตู ก็ห้องน้ำธรรมดาปะวะก็ห้องน้ำแบบ ห้องน้ำสาธารณะอะแต่มึง
อ่า ใช่ สาธารณะเกิน
พอมันสาธารณะเกินแล้วมันก็เลยแบบ
เขาก็ขี้เกียจทำความสะอาด
โอ้โหก็ดูพวกมึงสิก็มึงเข้ากันอย่างนี้
เออ เออ
เนี่ย
ไป
ตะกี้เอตะกี้
อีกทีเออ
ขี้ขี้งี้ขี้ขี้
เอ๊ะ เออ
เราไปคืนเดี๋ยวกุญแจไปคืนเลย
ก็นั่นแหละครับ สภาพอย่างที่ไม่สามารถให้เห็นได้นะครับ ก็อย่างไรแล้วก็ตามเพื่อนๆที่ไปเที่ยวกันไม่ว่าจะที่ประเทศไทยหรือที่ต่างประเทศ หรือที่ไหนก็ตามไม่แค่เพียงในห้องน้ำนะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ สถานที่ที่เราไปจะได้สะอาดและคงอยู่ให้เพื่อนๆที่ไปต่อจากเราได้มีสถานที่สวยๆไว้ให้ไปกันอีก ช่วยๆกันรักษาความสะอาดนะครับ
นี่ บิ๊กบุดดา
หลังจากกินอิ่มแล้วเราก็ได้เวลาครับไปขึ้นรถสาย 23 กันที่ท่ารถด้านหลังห้าง City Gate Outlet
นอนปิง The Big Buddha 23 อ่าอันนี้อยู่ที่
ท่ารถ
สถานีท่ารถ
ท่ารถท่ารถ
โอ้โหย <laughs> พี่คนจังหวัดไหนนี่ท่ารถโอ้โหย
อะไร ก็เรียกท่ารถไม่เรียกท่ารถเรียกอะไรวะ
บขส
เฮียก็เรียกท่ารถอ่ะก็ท่ารถรถบัสอะ bus station อ่ะ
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 station หมายเลข23 ไปหนองไปน้องปิ้งน้องปิ้ง
สาม น้อง น้องปิ้ง
ปิ้งออกเสียงให้มันน่ารักน้องปิ้งไปบิ๊กบุดดา
เออน้องปิ้ง
แล้วดูพวกอุปกรณ์คุณป้าป้าลุงลุงที่มา
อุปกรณ์เต็ม
เต็มทุกคนครับ
เต็มทุกคน
นั่งรถสาย23มา ประตูน้ำเทเวศ
ไปไหน ไปเวท ตัวว่าแล้ว
ดูนู่นเทเวศบ้าน้มึงสินู่นทะเลนู่นทะเล
โอ ระบบเงินเป็นไง
ก็หยอดไปแล้วไอ้เราก็นึกว่าเป็นช่องหยอดนึกว่าหยอดไปเป็น auto แล้วขึ้นจำนวนเงินไม่แม่งหยอดไปเป็นเหมือนกระปุกแบบ <laughs> แล้วพอมันเต็มมันก็เอาไม้ใหญ่ๆแม่งแบกแม่งลงไปข้างล่าง เหี้ยตลกอ่ะ
ก็เลย
วิธีดูก็คืออีคนขับแหละดูว่ามึงหยอดแบงค์อะไร
ครบหรือยังเออ
วันนั้น ก่อสร้างอะไรเพิ่มเลย ว้าว พวก ทางชันเหมือนกันนะ ชันและน่ากลัว
เสียสนามตีเป็นของคน
โค้งงวยเหลือเกิน
การเดินทางขึ้นไปด้านบนของหมู่บ้านนอนปิงนั้นจะสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือจะนั่งรถทัวร์แบบเราก็ได้ สำหรับพวกเรานั้นใช้วิธีการขึ้นรถทัวร์นะครับ ก็นั่งกันชิวๆนะครับสำหรับการขึ้นรถทัวร์ก็ให้เดินไปทางด้านหลังห้าง ของ City Gate Outlet จะเป็นสาย 23 ให้สังเกตป้ายที่เขียนคำว่า Big Buddha เขาจะออกเป็นเวลานะครับ จ่ายเท่ากันก็จริง แต่ถ้าเรามาทีหลังก็จะได้ยืน ที่สำคัญเขาก็จะมีรับระหว่างทางด้วย ซึ่งราคา ก็จะลดหลั่นลงไปเหมือนรถเมล์บ้านเรานั่นเอง แต่ถ้าเต็มก็ต้องยืนนะ เรานั่งจากต้นทางที่ห้าง City Gateway Outlet ถึงวัดนอนปิงเลย ราคาจะอยู่ที่ 31 เหรียญฮ่องกง หรือประมาณ 136 บาท หย่อนให้พอดีนะครับ เพราะคุณลุงเขาไม่ทอนให้เราด้วย การนั่งรถขึ้นไปด้านบนนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีโดย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว วัดใหญ่ไดฟุกุนู่นไงนะวัดใหญ่ไดฟุกุอยู่ตรงนู้นนั่นไง วัดใหญ่ไดฟุกุ
อะไรนะ อร่อยเดฟุกุอร่อยเลยนะ
อร่อย อร่อยอร่อย
ถ่ายทำดูแล้วกูจะถ่ายทำไมด้วยกันสองอันวะเนี่ยไม่รู้ก็เผื่อ
นู่นนู่น ไม่รู้ก็เผื่อพลาดดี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 
คนละช็อตคนละภาพ
ว้าว
บ๊ายบายแล้ว
โอ้ ไอเชี่ยคิดถูกแล้วที่กูยังใส่ Heattech อยู่โอ้โหลมเย็นใช้ได้ ลมเย็นใช้ได้
พูดไว้ไม่เป็นใส่เขา
แหม หนาวจริงหนาวจริง
อันนี้ไอ้หัวคงยืนเฝ้า
ไหนไหนอ๋อ
โอ้โหจะบ้าพลาซ่า
เออ
เขาให้ยืนตรงนี้แล้วก็หันไปที่พระนี่
เดี๋ยวอันนี้ยืนตรงนี้
ยืน เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมจักรวาลแล้วก็ห้ามที่
บุตด้า แล้วก็
ทำไม
เห็นทหารที่ยืนไหม
ครับ
ฝั่งละ6ท่าน
5 6ใช่ครับฝั่งละ6ครับ
ฝั่งละ6เป็น
12
12 and 22 zodiac
แล้ว
12 ราศี แต่ละท่านถือ อาวุธไม่เหมือนกันและหัวไม่เหมือนกัน
นี่ อ๋อ
เริ่ม
คือนักเป็น12นักษัตรไม่ใช่ราศี
ตอนแรกผมอ่านผมก็งงว่าอะไร at the dog the dog ผมไม่ได้มองที่หัว
ไก่ ไอ้นี่ลิง นี่ลิง ใช่ไหม
เห็นไหม
มังกี้นะ
อะไรก็เรียกอะไรบ้างกี่
อันนี้ลิง
อันนี้เฝ้ายามตั้งแต่เวลา
อ๋อ
3 p.m.
บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็น
and 5 p.m.
หลังจากที่เราเดินผ่านซุ้มประตูทางเข้า ระหว่างทางเดินก็จะได้เจอกับเหล่าทหารทั้ง 12 ท่าน ฝั่งละ 6 คนยืนเสมือนเป็นตัวแทนของแต่ละราศี ซึ่งมีความแตกต่างในรายละเอียดการถืออาวุธของแต่ละคนอยู่ ซึ่งแต่ละคนนั้นเมื่อได้เข้าไปอ่านในรายละเอียด ก็จะบอกถึงเวลาของแต่ละคนว่าอารมณ์ประมาณว่าเป็นการเฝ้าเวรยามในช่วงเวลาใดบ้าง หรือเพื่อนๆมีรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ก็ช่วยแนะนำพวกเราด้วยนะ ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ได้เหมือนกัน ไปชมกันครับ
อะไรมูมูเนี่ยโอ้โห
สายมูสายมูสายมู สายมูสายมู
เนี่ย
ไอ้ต้องรอบๆนี้
มันสายมูแล้วเราอะโอ้โห
เดี๋ยวสาย
ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งลานวงกลมหน้าองค์พระใหญ่ที่เอาไว้ส่งคำอธิษฐานขอพร และเป็นจุดรับพลัง ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเขาว่ากันว่า มีการคำนวณไว้ว่าจุดนี้จะมีเสียงสะท้อนก้องดังไกลไปถึงสวรรค์กันเลยทีเดียวครับ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปยืนจุดวงกลมเล็กๆตรงกลาง และอธิษฐานขอพรเปล่งเสียงออกมาดังๆนะครับ สำหรับวัดเทียนทานชาวฮ่องกงเชื่อกันว่าหากใครมานมัสการขอพรพระใหญ่ณวัด โปหลินแล้ว ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขและประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยทีเดียว
ใช่แล้ว เรารีบเดินขึ้นดีกว่า อันนี้คือปี 1996 สร้างเสร็จใน เดือนตุลานะจ๊ะ
จากตรงนี้มองไปด้านบนเราจะเห็นเป็นองค์พระใหญ่ ซึ่งก็คือพระพุทธรูปเทียนทานที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา ซึ่งจะมีบันไดเดินขึ้นไปอยู่ 268 ขั้นด้วยกันครับ ด้วยความศรัทธาของพวกเราก็เดินอีกแล้วครับ ลุย
สภาพ ดูสภาพแต่ละคน
ศรัทธาไม่คงเล่นตลอดทางพระเจ้าลงโทษแล้วเห็นไหม
ทำไมผมไม่เหนื่อย
เหนื่อยเลยเห็นไหมเนี่ยมึงเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาอีกเห็นไหมเนี่ยเหนื่อยเลยเนี่ย เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเหนื่อยแล้วเนี่ย
เป็นไงครับ จะถึงแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหม
ไม่
นี่ เนี่ยแต่คนจริงเนี่ยต้องอย่างนี้ ดูสภาพ
ต้องคนบาป
ภาพคนว่า ไอ้พวกชั่วทั้งหลาย
คนบาป ดูเด็สมองคือแบบอยู่นานๆเพื่อให้แบบไอ้พวกข้างล่างถ่ายรูปยังไงก็ติดกู โคตรบาปอะ
คนบนบาปก็อย่างเงี้ย
แล้วไปดูข้างล่างก็คือถ่ายติดทุกคนนะ
เอ้า ทำไมเพื่อนข้างล่างอย่างเงี้ย
เขาร้อนร้อน
โอเคอยู่ อ๋อเพื่อนร้อน ตอนแรกเพื่อนบอกจะอยู่ข้างล่างนี่ ถึงแล้วครับ เฮ้ยแถวนี้มีงูอะ
ทำไมวะ
คอฟอเลยอะ
เนี่ยดีไม่เล่นก็จะ แค่เก่าสัสรู้อายุเลย
เพื่อนถึงแล้วเพื่อได้พึ่งพานี่พระใหญ่
ได้
และแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงองค์พระใหญ่กันแล้วครับ เหนื่อยใช้ได้เลย มาดูข้อมูลกันสักหน่อยครับสำหรับพระพุทธรูปเทียนทาน ซึ่งเป็นองค์พระที่สร้างขึ้นจากทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย เรามาดูลักษณะของท่านจะเป็นพระพุทธรูปสำริดปางสมาธิ ที่สร้างขึ้นตามแบบพระพุทธรูปในถ้ำหลงเหมิน มีความสูงถึง 34 เมตร มีชิ้นส่วนสำริดถึง 160 ชิ้น หนัก 250 ตัน ประทับอยู่บนฐานดอกบัว หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาเลยทีเดียวนะครับ สวยงามจริงๆ
ไปเสร็จแล้วลง
โอ้ข้างล่างคนบาน นี่ถ้ามาช้ากว่านี้นี่เนี่ยโอ้โหมึงชีวิตเปลี่ยน
ข้างล่างคนบานตัวนี้คนบาป
เฮีย แม่ง โอ้โหเยอะจริง
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าเวลาดี ไหว้พระใหญ่กันเสร็จแล้วเราก็เดินกันมาทางด้านหลัง จะมีอารามโปลินหรือวัดโปลินตั้งอยู่ ภายในบริเวณวัดมีพระวิหารหลัก ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปทองสำริดจำนวน 3 รูป อันเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อความหมายถึงชีวิตในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ที่เป็นไปตามพระไตรปิฎกในพระพุทธศาสนา ซึ่งแค่ดูจากทางด้านนอกก็สวยงามมากแล้วครับ เราไม่ได้เดินเข้าไปด้านใน แต่เมื่อหันหน้าไปจากตรงนี้ จะมีที่ให้ไหว้พระใหญ่เป็นลานจุดธูป ซึ่งถ้าใครพอมีเวลาก็จัดธูปใหญ่ๆ มาไหว้ขอพรกันสักหน่อย เผื่อพวกเราด้วยนะ
ซุ้มมาก่อน ซุ้มตรงพระใหญ่พระใหญ่
สวนของพระใหญ่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นตัวอักษรนะ
อ่า จริงเหรอ
เนี่ยดูด้านบนเนี่ยเป็นตัวอักษร
จริงเหรอ
จริงตัวอักษร
อ๋อ
ดูในกล้องเห็นเลยเนี่ยเป็นตัวอักษรดูดิ
เออจริงด้วยว่ะ
เออดูในกล้องเห็นตัวอักษรเลยอ่ะ
อ๋อจริงจริงจริง
เออแล้วจริงๆแล้วคือตัวอักษรด้วยนะ
เออก็เป็นไปได้
ดูดิดูในกล้องดิเห็นเป็นตัวอักษรนะ
อ่าฮะเออเออ
ไม่ได้แขวนแบบมั่วๆนะ
ไม่มั่วๆนะ อ๋ออ่ะแต่ใดๆก็คืออยากถ่ายด้วยก็เลยเลือกสีฟ้าแล้วดูสีฟ้าทำท่า
เออ มา
ท่าแดงและท่านี้ก็คือ ปริศนาฟ้าแลบ
หลังจากที่เราได้ไหว้พระเดินเล่นกันในวัดเสร็จแล้ว ก็มาเดินเล่นในโซนของหมู่บ้านนอนปิงวิลเลจกันบ้างครับ บริเวณนี้จะมีพื้นที่กว่า 15,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว ภายในเรียงรายไปด้วยร้านค้ามากมาย ทั้งสองฝั่งมีทั้งของฝากที่ระลึก เครื่องรางของขลังของกินและกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย อีกทั้งยังเป็นสถานีกระเช้าลอยฟ้าอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้นั่งรถบัสแบบเรามาก็จะมาลงตรงจุดนี้นะครับ หรือใครจะใช้วิธีลงโดยกระเช้าก็เก๋ไปอีกแบบ ส่วนพวกเราก็ขอตัวไปเดินเล่นกันก่อน แล้วก็นั่งรถบัสกันลงยาวๆเหมือนเดิม
เออ เฮ้ยโรงจำเอ้ยเรือนจำมึงเป็นไปได้ปะ เรือนจำมึงเรือนจำมึงดูตรงทางเราดิมันต้องเป็นเรือนจำแน่ๆเลย เออแล้วอยู่บนกลางเกาะเลยเนี่ยเรือนจำแน่นอน มีความเป็นไปได้มากสุดแล้ว อ่าเรือนจำแถว เป็นไปได้ มากที่สุดแล้วอ่า มี ช่างแม่งไม่ได้ละ
สถานีนี้เล่นน้ำได้เป็นทะเล
มีหาดทรายที่สวย
ลงจากวัดมาแล้วก็ขอมาหาของกินให้อิ่มท้องเดินเล่นช้อปปิ้งกันนิดหน่อย ก่อนจะนั่งรถกลับไปที่สนามบินเตรียมตัวกลับบ้านกันครับ ที่ City Gate Outlet ก็จะมีร้านให้ช็อป art toy จาก Pop Mart หลายร้านอยู่เหมือนกันนะ ที่สำคัญไม่ต้องต่อแถวไม่ต้องเบียดไปต้องแย่งซื้อเหมือนบ้านเราด้วย ไม่มีพ่อค้า resale มานั่งขายตามหน้าร้านด้วยนะ แซวครับแซว ได้เวลาต้องจากลากันแล้วครับ กับการเดินทางแบบมูๆของพวกเรา หวังว่าใครพอจะมีเวลาแนะนำเลย มาไหว้พระใหญ่ที่นี่กันสักครั้ง รับรองว่าชอบแน่นอน บินจากบ้านเราเพียง 2 ชั่วโมงเป็นทริปสั้นๆ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ดีไปอีกแบบนะ หวังว่าจะได้สาระไปบ้าง ไม่มากก็น้อยจากพวกเรานะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไม่สิ้นของพวกเรา บาย